อัปเดตข่าววันที่ 9 กันยายนนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของอินเดียนะครับที่มีการปรับตัวภาษีส่งออกข้าวนะครับสูงถึง 20%เลย รวมถึงในฝั่งของเงินเยนนะครับที่มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมานะต่ำสุดในรอบ 24 ปีเลย แล้วก็สัญญาณการเก็บของนะครับของวาฬนะในฝั่งของ Bitcoin นะครับมีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับก่อนอื่นขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้กำลังใจกับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและรู้รายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก่อนที่เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะในเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ หลังจากที่ Bitcoin นะครับได้ปิดภาพ day ไปแล้วนะในช่วง 7 โมงนะครับก็มีสัญญาณเป็น doji ให้เราเห็นนะครับก็ยังมีการลังเลของตัวราคาอยู่นะครับแล้วก็ตัวแนวรับด้านล่างเนี่ยก็อยู่ที่ 17,000 ใช่ไหมที่เป็นไส้นะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ก็มีสัญญาณเหมือน Divergence ให้เราเห็นนะเพราะว่าราคาเนี่ยกดลงมาเป็น new low นะครับแต่ตัว RSI เนี่ยมีการยกขึ้นนะครับก็ต้องรู้ว่าแถวนี้แนวรับจะเอาอยู่ไหมนะครับหลายๆคนมองว่าแถวนี้น่าจะเอาอยู่นะเพราะว่าเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นละนะครับเมื่อวานเนี่ยในฝั่งของดาวโจนส์นะฮะดาวโจนส์เนี่ยมีการดีดกลับมาที่ 200 จุดนะหลังจากที่เฟดนะครับได้มีการออกไปพูดนะครับเมื่อคืนก็สถานการณ์ตัวตลาดเนี่ยดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับในฝั่ง NASDAQ เนี่ยตอบรับดีเหมือนกันนะครับมีการบวกขึ้นมาประมาณเกือบเปอร์เซ็นต์นะครับในฝั่ง ETH นะครับ ETH มีการปรับตัวลงนะในรอบนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นแข็งแรงนะครับมากกว่าในฝั่ง Bitcoin ด้วยนะครับก็จะมีในฝั่งแนวต้านนะที่เราได้มีการตีไว้นะครับให้เราเห็นนะด้านบนเนี่ยแถวนี้ผมก็มีจุด cut loss นะของตัวพอร์ตที่เอาไป scalp นะครับในฝั่ง OKX เนี่ยเราจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูว่าตอนนี้ตัว position เนี้ยนะครับจะเป็นไงบ้างนะครับก็แบ่งออกเป็น 10 position เนาะนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว DXY นิดนึงนะเพราะว่าวันนี้ จะมีการ ตัวเฟดเนี่ยที่ออกมาพูดใช่ไหมก็ทำให้ตัวดอลลาร์นะครับมีการอ่อนค่าลงนะครับเมื่อคืนนะครับซึ่งเนี้ยตัวแนวรับต้านที่เรามีการวางไว้ใช่ไหมมันก็อยู่แถวประมาณ 104 เลยนะครับแล้วก็ ตัวสัญญาณการอ่อนแรงของตัว DXY เนี่ยก็มีให้เห็นนะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับถ้าดูในภาพ week เนี่ยภาพ week จะเหมือนมีสัญญาณการกลับตัวให้เห็นเพราะว่ามี Divergence นะครับแล้วก็มีในฝั่งของตัว Shooting Star ด้วยหรือเปล่านี่ไม่ชัวร์เหมือนกันหรือว่าจะเป็น Engulfing นะครับเพราะว่าตอนนี้เหลืออีกประมาณ 21 ชั่วโมงนะที่จะปิดในภาพ week ของตัว DXY นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ ตัวน้ำมันนิดนึงนะครับน้ำมันเนี่ยตอนนี้มีการปรับตัวลงมานะครับต่อเนื่องเลยแล้วก็มีการหลุดตัวแนวรับ ที่เป็นแนวรับค่อนข้างสำคัญเลยนะตรงนี้นะครับที่เราได้เคยตีไว้นะครับก็หลุดลงมาเป็นค่อนข้างชัดเจนด้วยเพราะว่าเป็น Big Black เลยนะครับแล้วก็มีการเทขายลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะฮะซึ่งมันสวนทางกันกับเรื่องการตัดก๊าซต่างๆนะครับเรื่องความต้องการต่างๆนะครับตอนนี้ราคาดีดลงมาเรื่อยๆเลยซึ่งจุดพีคเนี่ยมันเป็นจุดที่มีข่าวดีที่สุดเลยนะในช่วงนั้นนะครับตอนนี้ก็เหมือนจะมีข่าวดีแต่ก็ยังไหลลงเรื่อยๆนะครับไม่ได้ช่วยอะไรนะครับก็มีแนวรับต่อไปเนี่ยประมาณ60ดอลลาร์เลยนะครับที่เราจะอาจจะเห็นได้นะครับต้องรอดูกันนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของข่าวแรกนิดนึงนะว่าเรามีอะไรมาฝากกันบ้างนะครับในฝั่งยุโรปเนี่ยธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นะครับมีการปรับขึ้นดอกนะ 0.75% นะครับตามที่ตลาดคาดเลยนะครับแล้วก็ ตัว ECB เนี่ยที่มีการปรับขึ้นเนี่ย มันส่งผลกับตัวตลาดค่อนข้างดีนะในรอบนี้เพราะว่าไม่ได้มีการตื่นตระหนกของนักลงทุนเท่าไหร่นะครับตลาดก็มีการดีดกลับขึ้นมานะครับก็อัปเดตกันในฝั่งของ Central Bank เนาะหรือว่า Fed นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Binance นิดนึง ว่าในตลาดคริปโตเคอเรนซี Exchange อันดับ1นะครับเขามีการเปิดตัวคู่ซื้อขายนะในฝั่งของ Luna นะครับตัว Luna C slash USDT นะครับเพราะว่าปริมาณการซื้อขาย Luna เนี่ยมันพุ่งไปแตะ 1,000 ล้านดอลลาร์เลยนะเมื่อวานนะครับที่จริงเนี่ยมันแตะอันดับ1มาหลายวันละนะครับเพราะว่าราคามันมีการดีดขึ้นมาประมาณ 300-400% ได้นะครับตรงนี้ก็เลยมีการเปิด คู่เทียบกับตัว USDT นะเพราะว่าน่าจะมี request มีความต้องการเยอะนะก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเฉพาะ BUSD อย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็อาจจะต้องดูตัวกลุ่มลูกค้าด้วยนะว่าลูกค้าต้องการนะครับอาจจะบีบไปใช้ในฝั่งของ BUSD อย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะนะฮะคราวนี้มาดูกราฟในฝั่งของ Luna นิดนึงนะครับเมื่อวานเรามีการอัปเดตเนาะในฝั่งของ Luna ไปนะครับในคลิปเพื่อนๆก็ไปย้อนดูกันได้เนาะลึกๆนะครับตอนนี้กราฟมันน่าจะเป็นลักษณะของ curve 3นะครับที่วิ่งแบบยาวที่สุดนะยาวมากเลยนะครับ มีการจบรอบไปแล้วนะครับก่อนอันนี้ก็มีการ cast ออกมาใช่ไหมจบรอบแล้วก็มีการดีดขึ้นมานะครับตอนนี้มันถึง target ละมันมีการถึง target หลายรอบละหลายอันละนะครับแต่ตอนนี้สัญญาณ ในภาพ day เนี่ยน่าจะยังมีการไหลต่อได้นะครับถ้ามีการย่อไม่ลึกมากนะครับแล้วก็ในภาพ4ชั่วโมง ถ้า zoom out มาเนาะ zoom in เข้าไปแล้วครับ zoom out ให้เพื่อนดูนะครับก็คือตอนนี้มีสัญญาณการอ่อนแรงให้เห็นนะครับราคาดิด ทำ new high นะครับแต่ตัว RSI ไม่ทำ new high ไหมแล้วก็น่าจะมีการ sideway ออกข้างแถวนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยไม่ควรจะหลุดนะพวกแนวรับพวกนี้นะครับที่เป็นฐานเก่านะครับก็ไม่ควรหลุดแล้วก็ตอนนี้ในภาพ day ก็ยังฉีกอยู่นะครับก็ถ้าสมมติใครมีเนี่ย แล้วก็มีการเล่นตาม target เนี่ยแถวนี้น่าจะมีการลด position ได้ละนะครับอันนี้ก็เป็นในฝั่ง Luna เนาะจนตัว Binance เนี่ยต้องมีการเปิดนะครับเปิดคู่เหรียญใหม่นะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของอินเดียนิดนึงนะอินเดียเนี่ยตอนนี้มีการปรับนะครับตัวภาษีส่งออกนะครับตัว Export นะครับ ขึ้นไป 20%นะแล้วก็ตรงนี้น่าจะมีผลกับตัว inflation นะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะเพราะว่าอินเดียเนี่ยเขาเป็นประเทศที่มีการส่งออกข้าวนะครับมากที่สุดในโลกนะครับอันนี้เขาบอกว่า the world's biggest exporter นะครับก็ส่งออกมากที่สุดไม่พอนะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตัวประเทศที่เขาส่งออกนะครับ150 ประเทศเนี่ยมีผลกระทบนะเพราะว่าเขาส่งไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ต้องรอดูนะว่าบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับต่อไปเราจะมี feedback ยังไงนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ ตัวเงินเยนนิดนึงนะที่เราจะมาคุยกันตอนนี้เงินเยนมันอ่อนค่านะครับ มากที่สุดนะในรอบ 24 ปีนะครับเมื่อวานนี้เนาะที่มีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เขาบอกมีผลนะกับทางฝั่งของนำเข้าส่งออกด้วยนะครับเพราะว่าทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีการพวก นำเข้าพวกเขาเรียกว่าอะไรนะพวกเครื่องจักรอะไรเงี้ยพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะนะแต่ก็มีการส่งออกนะครับในฝั่งของตัวการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเนี้ยน่าจะเป็นผลดีนะเพราะว่า ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศลำดับต้นๆนะครับที่คนนึกถึงนะครับที่จะไปเที่ยวกันนะครับอย่างเพื่อนเนี่ยเคยไปเที่ยว ช่วง2ปีที่แล้วเนี่ยมาตอนนี้อาจจะมีการ discount ของตัวค่าท่องเที่ยวเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกราฟนิดนึงนะว่ากราฟของทางฝั่งของ JPY เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเทียบกับเงินบาทก่อนแล้วกันเทียบเงินบาทเนี่ย มันลงมาค่อนข้างเยอะเลย นะครับเราดูไปภาพมันน่าจะมองยากนะครับภาพ day แล้วกันเนาะ นี่ซูมเอามานะครับภาพ week ดีกว่าภาพ week จะได้เห็นชัดๆนะครับว่าเฮ้ยมันมีการ drop ลงมา ของตัว ค่าเงินนะครับเยอะขนาดไหนนะครับตอนนี้ ประมาณ 30% ได้นะครับ 30% ได้ drop ลงมาเนี่ยเยอะมากเลยนะ จากยอดเนี่ยจากยอดรู้สึกว่าออกจากประมาณเกือบ 50% ได้นะครับตอนนี้ก็ทำ new low ลงมาละแล้วก็ถ้าเกิดเทียบเป็นเงินบาทก็1บาทเนี่ยแลกได้ประมาณ4เยนนะครับก็ถูกมากๆนะตอนนี้ถ้าเกิดใครที่อยากไปเที่ยวตอนนี้ในฝั่งของญี่ปุ่นนะครับก็คุ้มมากนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Bitcoin นิดนึงว่าปลาวาฬเนาะปลาวาฬนะครับเขามีสัญญาณ การเข้าซื้อนะเพราะว่า Bitcoin เนี่ยมีการโอนมาในฝั่งของ Future Exchange นะครับค่อนข้างเยอะก็จะมีการใช้สัญญาในการซื้อด้วยนะครับจากสัญญาที่เขาบอกนะครับคราวนี้มาดูกันเนี่ย Spot to Derivative Exchange นะครับมีการ ลงมาในจุดที่เป็นจุด accumulate นะครับตรงนี้ all เนี่ย all exchange to derivative นะครับ exchange flow เนี่ยมีการปรับตัว peak เลยนะครับแล้วเขาบอกว่าเรื่องการใช้ future เนี่ยพอมันจุดถึงจุดที่มัน peak เนี่ยมันมีหลายครั้งนะที่เป็นสัญญาณการกลับตัว อย่างเช่นตรงนี้นะครับเห็นไหม accumulate นะครับตรงนี้เห็นไหม accumulate เหมือนกันนะครับเป็นโซนสะสมแล้วก็มีจุด peak จุด peak เหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งอันนะที่เขามาบอกว่าน่าจะเป็นสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนได้ นะครับ อันนี้เนาะ 5,000 BTC cash out นะครับออกจากตลาดนะครับ แล้วก็มีการ drop ลงมา อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น ตัว indicator ที่บ่งบอกอะไรนะครับขยับลงมานะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นตัว volume profile นะครับ ที่หลายคนเนี่ยใช้ในการเทรดนะว่ามันจะมีสัญญาณการสะสมนะครับ พวกนี้ volume profile จะบอกว่ามีการเก็บของนะครับ เยอะมากน้อยขนาดไหน ซึ่งในโซนนี้มีการเก็บที่หนาแน่นมากๆนะครับ แล้วก็แนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดแถวนี้ไม่เอาไม่อยู่เนี่ยน่าจะลงไปแถวประมาณ volume profile ด้านล่างได้นะครับ อย่างเช่น 13,000 16,000นะครับ เพราะว่าพวกนี้พอวาฬเขาเก็บแถวนี้ใช่ไหม เขาก็ไม่อยากจะลงไปเล่นโซนล่างหรอกนะครับ จากที่ผมมองนะครับแถวนี้น่าจะเป็นโซนจุดกลับตัวที่สำคัญได้นะ ถ้าเกิดวัดใจแถวนี้ถ้าเกิดเอาไม่อยู่เนี่ย เจอกันตัวเลขด้านล่างนะเพื่อนมอง 16,000 13,000นะครับ ที่เราตี target ไว้นะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่ง Fear and Greed นิดนึงนะว่ามันยังแช่ๆอยู่แถวประมาณ Extreme Fear อยู่เลยนะครับ ก็มีการกลับมาที่ Fear บ้างนะแล้วก็ Extreme Fear มาช่วง week นึงแล้วนะครับ กลับมากลัวใหม่อีกรอบนึงนะครับ ถ้าดูจากในภาพไกลๆนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะมีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วดูในช่วง 2021 นะขึ้นไปโอ้โหแบบ กรี๊ดมากๆแบบโลภโลภสุดๆอะนะครับ ช่วงเวลานี้เนาะแถวๆนี้นะครับ ลงมาแถวนี้ หายไปประมาณ 70%ได้นะครับ อันนี้คือเทียบกับตัว price ราคาเนาะก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เทรดกันอย่างมีสตินะครับ แล้วก็วาง risk reward ให้ดีนะครับ วันนี้ก็มา sharing ข่าวกับเพื่อนๆเช้านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ และสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวของเงินเยนนะครับที่มีการปรับตัวอ่อนค่าที่สุดนะครับในรอบ 24 ปีเนาะแล้วก็ในฝั่งอินเดียนะครับที่มีการปรับตัวภาษีนะครับส่งออกข้าวเพิ่มขึ้นนะครับ 20%รวมไปถึงสัญญาณนะครับที่วาฬน่าจะเข้ามาเก็บนะในฝั่งของ Bitcoin ได้แถวๆนี้นะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ